อย่ามองตรงนั้นไปแล้วเมื่อกี้มองตรงไหนกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึงมันจะมีบางคนที่แบบว่ามองข้างหน้ามองตรงนั้นมองนี่บางคนแบบมองตรงนั้นมองตรงนั้น อันนี้โหดไปนิดนึง มองตรงนั้นคือตรงไหนครับ ที่หัวใจ อ๋อมองข้างหลังอ๋อมองก้างขอบคุณครับขอบคุณครับ เอางี้ดีกว่าก็ มองเลยกั้งไป ไอ้มองเลยกั้งไป อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรล้อเล่นล้อเล่นครับก็โอเคเรามาทวนหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรไปแล้วบ้างเพลงแรกเพลงอะไรครับ อ่าเพลงที่สองเพลงอะไรครับ ตับเอ้ยจับเล่นสามโมจับตับเอ้ยงงเพลงที่สามเพลงอะไรครับ เพลงอะไรนะ ถูกต้องเมื่อกี้มั่วกันใหญ่เลยไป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 เข้าไปครับผมเอาเพลงที่สี่คือ อ่าแล้วเพลงที่ห้าเมื่อกี้ครับ อย่ามองที่ข้างโอ้โหอย่ามองตรงนั้นครับผมโอเคห้าเพลงแล้ววันนี้ก็มาร้องแค่ห้าเพลงนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ ไม่ใช่เหรอ จริงเหรอ อ้าวเหรอ ยังไม่ครบแล้ว อ้าว อ้าวโอเคไปขับงอนซะงั้นโอเคครับไม่ไม่โอเคร้องเจ็ดเพลงร้องเจ็ดเพลงก็โอเคก็จริงๆยังไม่ได้พูดถึงงานเลยฮะงานนี้นะครับพี่กั้งมานะครับผม Fashion Sky Walk นะฮะได้ข่าวว่าแฟนคลับกั้งได้เหมาเสื้อผ้าไปแล้วบ้างไหนใครซื้อแล้วบ้างครับ ทุกคนชี้มาที่คุณพี่ปิดนะครับผมก็ก็ขอบคุณมากครับจริงงานนี้เป็นงานที่ดีนะก็แฟชั่นนะใครเลิกเรียนก็ลง บี ที เอส มาแล้วก็มาซื้อได้เลยนะฮะครับผมกรีดนี่คืออะไรครับอยากซื้อให้กั้งเหรอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่ใช่หรอ โอเคโอเค โอ้ยโอ้ย อ่าโอเคเมื่อกี้อย่ามองตรงนั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเควันนี้ก็ร้องครบแล้วนะครับขอบคุณครับ ยังอีกใช่ไหม นี่เป็นไรชอบเล่นมุกซ้ำเนี่ยโอ้โห ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวแบงค์จะเปียก โอเคมา จะบอกว่าเมื่อกี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะฮะเมื่อกี้สนุกกันไหมครับ อ่าที่ตอบไปยังไม่เต็มครับสนุกกันไหมครับ จะมันกว่านี้ฮะหลังจากนี้ฮะเป็นเพลงเต้นของแบบฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเลยจะมารวมกันนะครับในเพลงนี้นะฮะพร้อมมาหรือยังครับถ้าการถามว่าพร้อมยังให้ตอบว่าพร้อมนะอ่ะพร้อมหรือยัง เอาดับพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังกันได้แล้วไปสนุกกันเลยคืนนี้อยากได้อีกครั้งครับ It's back in the game.
One two โอ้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  I love you ตัวเองสนุกนะครับห้าหกขอดูมือเลยครับเอ้า มือหน่ะมือสูงสูงโอ้โอ้โอ้ เอาคนนี้ช่วยร้องอ้าวน่ะ มา ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเอาเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่ทุกใจอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่ายังไง อยากไปกี่ครั้งแล้วก่อนบอกคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม อ่าขอบคุณครับดีดังๆเลย ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าแต่คนนี้ไม่มีเธอแล้วโอ้แค่นี้ว่าไงครับ สวัสดีครับ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วฝันอยู่นี่คือสิ่งที่สวยงามที่ทุกใจอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้แต่จะถามเธอว่ายังไง ให้เต้นดีกว่า อยากไปกี่ครั้งแล้วก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ร้อยล้านครั้งพอไหมครับพอไหม อยากอยากจะเป็นคนนี้บ้างนะตอนนี้ อ้าว ตอนสุดท้ายนี้ขอจริงๆนะขอยกมือสูงเถอะ ยกมือกันเลยครับ บอกมาคืนนี้เอาเอายกมือ ตบมือกันตบมือไปไป ตบแรงๆนะมีของดีนะ ขอบคุณครับ บอกมา เอาเจอเอาเจอคืนนี้ อยากไปกี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ One, two, three, four,